ร้านข้าวต้มวัดบวรเนี่ย ราคาขายเนี่ยปรับขึ้น เราปรับบ่อยไหม
ไม่เลยครับ
ไม่เลย
ไม่เลยครับราคาเท่าเดิมเมื่อก่อนจากเมื่อก่อนก็เท่าใดเท่านั้นครับยังไม่ได้ปรับราคาเลยครับ
เราเคยดูไหมอาหารเลยชนิดไหนขายดีที่สุด
มีครัวทอดครัวยำครัวผัดครัวต้ม
โอ้โห
คืออาหารที่ร้านเน้นเน้น เน้นความอยาก คือมาทานข้าวต้มบวรเนี่ยอยากรู้สึกว่ามาแล้ว คือได้เร็วด้วยอร่อยด้วย
การค้าขาย ในอดีตก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยเรา สมัยเราเรียนแล้วมาช่วยที่ร้าน
ครับ
กับทุกวันนี้ที่เรามาดูเต็มตัวเนี่ยมันต่างกันเยอะไหม
ก็เมื่อก่อนช่วงเวลายาวกว่า
อ่า
เมื่อก่อนช่วงเวลายาวกว่าเฉลี่ยลูกค้าก็เฉลี่ยกันไปตามช่วงเวลาแต่นี้เวลากระชับขึ้น
อืม
ลูกค้าจะมาเน้นหัวค่ำเยอะ เยอะเยอะกว่าเมื่อก่อน
อ๋อ เออ
เหมือนน่าจะมากินแล้วข้าวต้มบวรเดี๋ยวมากินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะปิดแล้วเดี๋ยวเขาจะปิดเร็วประมาณนี้ครับ
อ่า เออ
ครับผมครับ
ร้านร้านข้าวต้มวัดบวรเนี่ย ราคาขายเนี่ยปรับขึ้น เราปรับบ่อยไหม
ไม่เลยครับ
ไม่เลย
ไม่เลยครับราคาเท่าเดิมเมื่อก่อนจากเมื่อก่อนก็เท่าใดเท่านั้นครับยังไม่ได้ปรับราคาเลยครับ ซึ่งเมื่อก่อนแล้วข้าวต้มบวรบางคนอาจจะคิดว่าข้าวต้มบวร แพงกว่าร้านอื่น
เออ
ครับผมครับแพงกว่าร้าน
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ปรับเลย
ไม่ได้ปรับเลยครับราคาเดิมทุกอย่าง
ราคานี้ใช้มานานยัง
นานแล้วครับร่วมสิบปีแล้วครับ
ร่วมสิบปีแล้วเหรอ
ครับผมครับ ร่วมสิบปีหรืออาจจะเป็นเพราะเราปรับก่อน
เออ
<laughs> ครับ
<laughs>
ครับในสมัยนั้นครับผม
เออ เรา เราทำงานมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
อาป้าก็สอนทำนู่นทำนี่โดยส่วนตัวแล้วคุณโจ จำแบบอย่างหรือได้อะไรจากอาป้าบ้าง
ครับผมก็ความความรับผิดชอบจากป้าเนี่ยแน่นอนครับความรับผิดชอบในงานครับผมความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์กับลูกค้า
เออ
ซึ่งซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในในการในการขายขายอาหารครับหลังจากที่ ป้าจากเคาน์เตอร์ถ้าไม่มีอะไรป้าจะเดินเดินมาคุยกับลูกค้า
อ๋อเดินคุยกับลูกค้า
เดินคุยลูกค้าทุกโต๊ะเลยครับ
เหรอ
คนคนก็เลยสนิทกับป้าเยอะ
เออ
ครับผมอาหารเป็นไงบ้างขาดเหลืออะไรไหมอะไรเงี้ยมีข้อบกพร่องอะไรก็ป้าก็จะมาปรับปรุงแก้ไขครับผม
อาหารที่ที่คุณโจบอกมีประมาณเกือบร้อยอย่างเนี่ย
ครับ
เอ่อทำมารอบเดียวเลยไหมหรือว่าต้องมาทำทำซ้ำในแต่ละวัน
ไม่ครับมันจะมีมันจะมีมันจะมีสามมันจะมีส่วนสองส่วนครับ
ครับ
ส่วนส่วนครัวเช้า ครัวเช้าที่เราเซตอาหารเซตอาหารไว้อยู่แล้ว
เออ
เซตอาหารไว้ตอนเช้าเพื่อจะมาขายช่วงเย็น
ครับ
ครับผมเซตอาหารเป็นหม้อๆ
เออ
แล้วก็เคี่ยวร้อนกันมาตลอด
อืม
เช่นต้มหน่อไม้จับฉ่ายหมูสับไข่เค็มอย่างที่ที่ธีระชอบทานใช่ไหมครับอ่าพวกพะโล้พวกนี้แล้วพออาหารพวกนี้ผมเรียกอาหารจานด่วน
เออ เออ เออ
ลูกค้ามาถึงสามารถชี้จากหน้าร้านได้เลยหรือหรือชี้จากเมนู
เอา
มาชี้ปุ๊บลูกพนักงานสามารถเสิร์ฟเสิร์ฟมาได้เลยทันที
อ่า
พร้อมเสิร์ฟ
อ่า
พร้อมเสิร์ฟทันทีครับ
อันนี้คือชุดนี้แบบ
อาหารจานด่วน
ทำไปแล้วเพราะยังไงเนี่ยคนสั่งตลอด
ทำไปแล้ว อาหารเราก็ร้อนตลอดด้วยนะไม่ใช่ว่าเราเสิร์ฟอาหารเย็นชืดมา
อ่า
ครับผมเย็นชืดมาแล้วอีก section หนึ่งอาหารปรุงใหม่ พวกผัดผักต้องทำใหม่ ผัดผักทุกอย่างต้องเอ่อต้องทำใหม่ทุกอย่าง
อ๋อ
ผัดทีละจาน ร้อนๆ
อ๋อนี่คือพวกสั่งทำ
สั่งทำ
ใช่ไหม
ใช่
เช่นผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งเลยผัดเอาไว้เนี่ยมันชืดแน่
ไม่ไม่ไม่อร่อยแน่นอนครับ
ไม่อร่อย
ครับผมครับผมเนี่ยเป็นไฮไลท์ที่ร้านผักบุ้งก็เป็นไฮไลท์ที่ร้านเหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ซึ่งซึ่งมีมายาวนาน
ต้นตำรับเลยก็ว่าได้นะโอ้ผักบุ้งไฟแดงอ่ะ
ต้นตำรับครับผมใช่ครับใช่ครับ ครับผมครับ
เออ
ครับ
เราเคยดูไหมอาหารเลยชนิดไหนขายดีที่สุด
ขายดีที่สุดใช่ยุคนี้แหละครับยุคนี้ผมต้องถ้าจะแทบทุกโต๊ะสั่งก็จะเป็นที่บอกเมื่อกี้คือผักบุ้งไฟแดง
แน่
หมูกรอบหมูกรอบทอด
หมูกรอบทอด
ครับผม
<laughs>
จับฉ่ายหม้อยักษ์นี่หมดทุกวัน
แบบใส่หม้อให้ผมด้วย
ครับผมจับฉ่ายเป็นอาหารที่ธรรมดานะ ธรรมดามากเลยแต่ว่าพอมากินในร้านข้าวต้มบวรมันคือเหมือนมันเหมือนต้องสั่ง
เออ
เป็น ซิกเนเจอร์ ร้านครับพี่ธีระ
เออ
ครับเหมือนต้องเหมือนต้องสั่ง เหมือน
อันนี้เป็น ซิกเนเจอร์ ของร้านข้าวต้มบวรเลย ที่ใครมาก็ต้องสั่งต้มจับฉ่าย
ใช่ครับ ครับผมครับ หน่อไม้จีนเนี่ยครับ
เออ
ซึ่งไม่ใช่มีเฉพาะคนแก่กิน เดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นก็ก็กินอาหารพวกนี้เพราะกินตามพ่อแม่
มาไว้จีนนะ
<laughs> กินตามพ่อแม่ครับ มันเป็น generation ที่ร้านก็เหมือนเป็นลูกค้ากินตาม generation
อ่า
เมื่อก่อนพ่ออากงพาพ่อมากินพ่อพาลูกมากินทุกวันนี้ผสมผสานให้ร้านพี่น่ะคนอายุแปดสิบจนถึงเด็กวัยรุ่นเด็กมหาลัยมานั่งกิน
เออ
นั่งเนี่ยครับมีหลายๆ gen มาที่ร้านครับผม ครับ
อย่างอย่างคุณโจทำทำกับข้าวเป็นไหม
ผมไม่ถนัดครับ
ไม่ถนัดเลย
<laughs> ไม่ถนัดครับแต่ผมก็จะมีแม่ครัวหรือแม่ซึ่งซึ่งเป็นอาโกครับ
<laughs> เออ
ครับผมที่ที่ดูแลในส่วนนี้
ก็เป็นแม่ครัวมาตั้งแต่สมัยอาป้ามั้ง
ควบควบคุม ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ครับแต่สมัยป้า
อืม
ก็มีมีครัวมีพนักงานเขาเขาเรียกเถาชิ่วที่คอยจะ เถาชิ่วครับภาษาจีนเถาชิ่วคือภาษาคือครอบครัวใหญ่ที่คอยจัดจัดอาหารอยู่หน้าร้านตักสับพวกเป็ดสับไก่ตอนนี้ก็เรียกเถาชิ่วเพราะก็เรียกพ่อครัวใหญ่
เขาชิ่ว พ่อครัวใหญ่
อ่าแล้วก็มีครัวครัวผัดครัวต้ม
อ๋อแต่เถาชิ่วเนี่ยอยู่ที่หน้าร้าน
ใช่ครับ
ใครสั่งเป็ดพะโล้สั่งมาก็คอยสับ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 
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็จะมีชุดหนึ่งที่ทำกับข้าวแบบตามสั่งนะ
อ่า ตามสั่งอีกชุดหนึ่งเตามีครัวทอดครัวยำครัวผัดครัวต้ม
อ่า โอ้โห
คืออาหารที่ร้านเน้นเน้น เน้นความอยาก คือมาทานข้าวต้มบวรเนี่ยอยากรู้สึกว่ามาแล้ว คือได้เร็วด้วยอร่อยด้วย อ๋อนี่อันนี้ปลาตะเพียนต้มเกี๊ยมฉ่ายครับพี่
อันนี้ ปลาตะเพียนต้มเกี๊ยมฉ่ายโอ้โหอันนี้หากินยากนะ
ปลาตะเพียน หาหากินยากครับ สมัยก่อนเป็นปลาช่อนครับ
อ่า
แต่ผมเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นปลาตะเพียน
มันต่างกันไงอ่ะ
ก็คือเอาจริงๆอะเราอยู่ตรงตรงตรงข้ามวัดบวรถ้าเราขายขายปลาช่อนเนี่ยเรา
ครับ
เราต้องเป็นเป็นสั่งค่าเป็นเป็นทุกวัน
เหรอ
ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนปลาตะเพียน
อ่าปลาตะเพียนไม่ต้องสั่งค่าไปเป็นทุกวันเหรอ
ก็คือมันพอพอปลาช่อนเนี่ยมันต้องแบบ มันต้องแบบสดสดเลย ณ
อ๋อ
ณเดี๋ยวนั้นเลย อันนี้น็อกน็อกมาได้ เป็นปลาน็อกเป็นปลาน็อก
อ๋อคือปลาช่อนต้องมาทำที่นี่
ใช่ครับต้องน็อกเลย
แล้วด้วยความที่เราขายอยู่หน้าวัด
ใช่ครับผมครับ
เลยเปลี่ยนเป็นปลาตะเพียน
เป็นปลาตะเพียนครับ
แล้วรสชาติมันต่างกันไหม
ก็ก็ใกล้เคียงกันครับผมปลาตะเพียนเรา
เออ
ลูกค้ากลัวว่าจะก้างเยอะ แต่ที่เราเราเคี่ยวตั้งแต่เช้าอุ่นไว้ตลอดพอถึงมาเราเริ่มทำแต่ประมาณหกเจ็ดโมงเช้าพอเริ่มขายตอนสี่ห้าโมงเย็นกระดูกนี่ทานได้เลยครับ
เออ ครับ เหรอ
หนูทานได้เลยครับปลาตะเพียน
กระกระดูกกระเดี่ยวของปลาตะเพียนได้เลย
ครับผมปลาตะเพียนต้มเกี๊ยมฉ่าย
อันนี้หากินยากนะ
ครับผมครับมาดูหม้อนี้ครับ
อ่า วันนี้คือ
หม้อนี้คือไฮไลท์สำคัญครับ
ต้มจับฉ่าย
ต้มจับฉ่ายครับผม
อ๋อนี่
ให้ให้
หมดทุกวัน
ทุกวันครับทุกวัน
หมดทุกวัน
หม้อหม้อไซส์ใหญ่ที่สุด ครับผมหมดทุกวันครับเป็นไฮไลท์
อืม นี่หม้อรุ่นเก่าอะไรพวกเนี่ย
หมดรุ่นเก่าเลยครับสั่งทำพิเศษครับผมครับ
โอ้ เออแล้วสูตรสูตรในการต้มจับฉ่ายเนี่ยตั้งแต่สมัยอาป้าเลยอากงเลยมั้งเนี่ย
ใช่ครับตั้งแต่อากงครับ
เออ
ก็คืออาหารโบราณนะครับจับฉ่ายที่เอาภูมิปัญญาของของคนจีนเอาผัก
เออ
ก็คือหลายๆอย่างมารวมกันผักคะน้าผักกวางตุ้งผักกะหล่ำอะไรมารวมกันผสมน้ำซีอิ๊วกลายเป็นเมนูขึ้นมา
หลายๆอย่าง แต่มันก็ต้องมีสูตรพิเศษ
ใช่ใช่ใช่ครับสูตรพิเศษครับผมนี่
บ้างแหละเออ แล้วนี่คือ
ต้มหน่อไม้จีนครับผม
ต้มหน่อไม้จีน
หน่อไม้จีนก็เป็นคู่กันกับจับฉ่าย
ใส่รวมกันเลยอ่ะ
ไม่ไม่เป็นอาหารที่
ต้องมาคู่กันต้องมาคู่กัน
สไตล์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 ใกล้เคียงกัน
อ๋อ
เวลาไหว้เจ้าต้องมีสองอาหารสองชนิดนี้ต้องคู่กันตลอดจับฉ่ายต้มหน่อไม้จีน
เออ อ๋อ
ครับผมครับ ครับ
แล้วหมด
ทุกวันแน่นอนครับสองเมนูนี้หมดทุกวัน
หมดทุกวัน อ่า แล้วนี่คือ
อันนี้คือเป็นหม้อหม้อซึ้งอย่างที่บอกคืออาหารอ่ะเราพร้อมเสิร์ฟทุกอย่าง
เออ
เข้ามาปุ๊บลูกค้าสามารถชี้อาหารได้เลย
เออว่าจะเอาอะไร
อ่าเดินมาผมเฮ้ยเจอผัดเกี๊ยมฉ่ายกระเพาะหมูหมูเรื่องไข่เค็ม
เออผัดเกี๊ยวฉ่ายกระเพาะหมู
อ่าครับ ครับผมหมูเลยอันนี้ปลาจระเม็ดน้ำแดงครับ
หมูนึ่งไข่เค็ม ปลาชนิดน้ำแดง
ครับผมเป็นปลาจระเม็ดปลาปลาเจียนชิ้นใหญ่ปลาปลาจระเม็ดตัวใหญ่
เออ
ตัวหนึ่งแบ่งได้เป็นสามชิ้น เจียนน้ำแดงครับผม ทานเลยนี่ก็เป็นหม้อหม้อโถหม้อตุ๋น
เมนูที่ผมมากินล่าสุดผมจำได้ผมกินปลาฉลามนะ
ครับ อ้าวเหรอครับมาทางนี้ครับทางนี้ครับพี่ละ
มี มีมีมีผมจำได้
ทางนี้เลยครับอ่า
อันนี้
อันนี้ปลาฉลามโอ้โหนี่
อันนี้ฮะ
ซิกเนเจอร์ มากเลยครับ
นี่นะ
เนี่ยครับปลาฉลามผัดขิง
อ่า ปลาฉลามผัดขิง
คือต้องต้องทำให้ดีทำให้สะอาด ไม่ไม่งั้นปลาจะคาวจะคาวมาก
เพราะ ปลาฉลามเนี่ยนะ
ครับต้องทำให้ดีมากเนื้อปลาต้องอย่างดีครับ เป็นอาหารที่แบบเออถ้าทำไม่ดีจะคาวครับผม
อืม signature
ชนิดหนึ่งหนึ่งในนั้นตรงเนี้ยทั้งหมดอ่ะเป็นอาหาร original มาตั้งแต่รุ่นอากง
อันนี้อะไร
อันนี้ตัวเดียวกันครับปลาจระเม็ดน้ำแดงครับ
แต่แม่น้ำแดง
ปลาเจียนน้ำแดง
เกี๊ยมฉ่ายผัดกระเพาะหมู
ครับผม
นี่
เอ่อหมูสับไข่เค็มครับผมอันนี้เป็ดผัดขิงครับ
เอ่อหมูสับไข่เค็ม อ๋อ เป็ดผัดขิง
เป็ดผัดขิงคือเรามีเป็ดพะโล้ทุกวันอยู่แล้วเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณเหมือนกันเรามีเป็ดพะโล้ทุกวันอยู่แล้วส่วนคอเป็ด
เออ เออ เอออ่านี่เน้นคอ
แล้วส่วนคอเป็ดเอามาสับ แล้วมาผัดผัดพริกขิง
เออ
เป็นอาหารของนักดื่มครับ
แล้วด้านนี้
อันนี้ก็เป็นเชลฟ์อาหารอ่ามีทั้งของทอดของยำ อันนี้ ที่ไม่ไม่เหมือนร้านอื่นก็คือเราจัดเซตเครื่องดองไว้
เครื่องดอง
เครื่องดองเครื่องดองรวมมิตร
อ่ามีกระเทียมดอง
ที่มีกระเทียมดองขิงดอง ก้งฉ่าย
ของไทย
พวกนี้ครับเป็นที่เป็นเป็นกับเป็นเครื่องเคียงของข้าวต้ม
อ่า
ที่ที่ที่เราจัดเป็นเซตไว้ปกติจะเป็นเมนูนี้เกี๊ยมฉ่าย
เออ เยี่ยมใจ
ยำเกี๊ยมฉ่ายเนี่ยแต่อันนี้คือเกี๊ยมฉ่ายจะมีความเอ่อเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆแต่นี้จะออกรสมันมีความหวานความเค็ม
เออ แล้วเราจะเรียกว่าไง
เครื่องดองรวมครับ
เครื่องดองรวม
ครับผมร้านอื่นไม่มี
เวลามาสั่งสั่งเครื่องดองรวมนะ
ครับผมครับผมอันนี้ของอนุรักษ์โบราณ ผัด
อ่า ใบปอ
ผัดใบปอใช่ครับซึ่งซึ่งซึ่งขาดไม่ได้ครับ
ผัดใบปอต้องมี ร้านข้าวต้มต้องมี
ต้องมีครับใบปอ
ต้องมีผัดใบปอ
สดใหม่ทุกวันครับ
อ่าอันนี้รอยำแน่เลยยำไข่เค็ม
อันนี้รอยำครับอันนี้พร้อมเสิร์ฟทุกอย่างรอยำ
เออ
อันนี้ปลาปลาที่เคียงคู่กับร้านข้าวต้มมาตลอด
คือ
ปลาใบขนุนทอด
ปลาไปขนุนทอด
ปลาใบขนุนทอด
ร้านข้าวต้มต้องมี
ต้องมีครับ
เออ
เนื้อจะละเอียด
อืม
เนื้อปลาจะละเอียดหนังข้างนอกกรอบ
อ่า
กรอบทานคู่กับซอสเต้าเจี้ยวยำ เป็นเป็นปลาเป็นปลาไฮไลท์ของร้านครับพี่
อ๋อ ปลา
ครับผม
ปลา
ปลาใบขนุน
ปลาใบขนุนเออ
ปลาใบขนุนทอดครับผมครับ
อืม
ครับ
แล้วอันนี้อันนี้หางปลาเลย
ปลาอินทรีครับ
อ๋อหางปลาเป็นซี
ปลาอินทรีปลาอินทรีเป็นตัวเป็นปลาตัวใหญ่
แล้วปลาตัวใหญ่
แล้วก็สับมาเป็นชิ้นอันนี้คือส่วนหาง
เออ เออ
ใช่ครับประมาณนั้น
อืม
บางคนก็ชอบหางหางก็จะมีความมัน
หางก็จะมีความมัน
ทานทานทานกับซอสเต้าเจี้ยวเหมือนกันครับ
อ่าแล้วนี่
ปลาสลิดทอดครับ
ปลาสลิดทอด
ก็วันหนึ่งก็ เป็นเป็นเมนูไฮไลท์ของที่ร้านเหมือนกัน
ขายดีเหมือนกัน
ใช่ครับวันหนึ่งก็ร่วมร้อยจานครับ
วันหนึ่งก็กับข้าวก็มาเกือบเกือบร้อยอย่าง
ครับผมครับ
เออ
ร่วมร่วมร้อยอย่าง
เราอันนี้ก็มีพะโล้ด้วย
พะโล้ครับ
เออ
พะโล้ก็แตกแขนงไว้อีกมีทั้งมีทั้งเป็ดทั้งไส้
เออ
ทั้งปีกทั้งคากิ
เออ โอ้
เราเรารวมไปเลยก็ได้เป็นพะโล้รวมก็ได้ครับ
พะโล้ก็ได้
ครับผมถ้าเลือกไม่ถูกพะโล้รวมไปเลยครับ
เออ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ